พี่จอย อันเนี้ยของที่พี่สั่งมาขายจาก TikTok เหรอ
ใช่ดิสั่งมาจากจีน
อ่า อ่ะแล้วเคยมีที่แบบสั่งมาแล้วมีปัญหาอย่างเงี้ยมีปะ
มีดิ ไม่ตรงปกแถมส่งกลับก็ยาก แต่ตอนนี้พี่สั่งจาก 2ub2b รับรองเลิศแน่ มีปัญหาก็ส่งกลับในไทยนี่แหละ เพราะเขามีโกดังในไทย แถมยังขอใบเสนอราคาจากโรงงานได้อีก
เฮ้ยจริงจัง แต่เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนหนูเห็นพี่จ่ายเงินกับพี่คนส่งของด้วยอะเก็บเงินปลายทางได้ด้วยเหรอ
ใช่ เลิศปะ
เลิศเกิน
ปาไปแกะของดูกันเลยว่าเป็นไง
ไหนดูสิคุณแม่คะเขาสั่งอะไรมาบ้างนะ
อ่ะ เดี๋ยวเปิดเว็บให้ดูด้วยเลยว่าข้างในจะเลิศแค่ไหน
มา
อย่างแรกนี่นะ เราดูที่ได้
เฮ้ย เลิศนะเนี่ยว่าไม่ได้
แล้วความปังคืออะไรรู้ไหม
ว่า
แม่ค้า TikTok อย่างพี่ไม่จำเป็นต้องสต็อกของเองเลยนะ เพราะ 2ub2b เขามีบริการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าตามออเดอร์ทั้งหมดเลย ส่วนเราแค่มีหน้าที่ขายกับโปรโมตตามภาษาแม่ค้าสวยๆเลยจ้า
เฮ้ย เลิศอ่ะ ขอพิกัดชัดๆอีกทีได้ปะ
2ub2b แพลตฟอร์มสั่งของจากจีน สั่งได้ทั้งเว็บแล้วก็แอปเลย สั่งง่ายสุดๆ เพียงแค่ลงทะเบียนเข้าใช้ กดค้นหาหรือเลือกสินค้า กดไปที่หน้าสินค้า เลือกเข้าตะกร้าก่อน ไปที่หน้าตะกร้า กดไปที่การชำระ เพิ่มที่อยู่ เลือกวิธีการจัดส่ง กดสั่งสินค้าแล้วรอร้านค้าตอบรับได้เลย พอร้านค้ายืนยันคำสั่งซื้อของเราแล้วเนี่ย เขาก็จะเขียนค่าจัดส่งมาให้ กดจ่ายเงิน แล้วรอรับของอยู่ที่บ้านสวยๆได้เลยจ้า
แล้วถ้าอย่างหนูไม่ใช่แม่ค้าอย่างเงี้ย แต่อยากจะกดสั่งแค่ชิ้นเดียวได้ปะ
ได้อยู่แล้วป่ะ ที่สำคัญตอนนี้เขามีโปรลูกค้าใหม่ สั่งผ่านเว็บและแอป สั่ง 1 ชิ้นได้ราคาส่งคุ้มสุดๆ
เฮ้ย งั้น เดี๋ยวกดเข้าเว็บแล้วโหลดเลยอะแล้วทั้งหมดเนี่ย พี่ซื้อมาเท่าไหร่นะ
หนึ่งใบเทามีทอนอะว่าไง
ฮะ จริงดิ หมดเนี่ยนะ
เท่านั้นยังไม่พอนะ แอบกระซิบอีกว่า
ว่า
2ub2b ตอนนี้เขามีบริการจัดซื้อแบบ1 ต่อ 1 ที่จะเข้ามาดูแลทุกขั้นตอนในการช็อปให้กับเรา feel บริการทุกระดับประทับใจ ให้เรา bye bye ทุกความกังวล และ enjoy ไปกับการช็อปแบบสุดติ่งไปเลย
อุ้ยแรงเกินอ่ะพี่สาว อ่ะ อันนี้ถูกปะ 2ub2b
ใช่
งั้นกดสั่งเลยนะ โอเค
2ub2b ช่องทางการสั่งสินค้าสำหรับพ่อค้าแม่ค้า มีสินค้าให้เลือกหลากหลาย สามารถเก็บเงินปลายทางได้ และที่สำคัญสามารถขอใบเสนอราคาจากโรงงานได้อีกด้วยนะ สั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ และก็แอปพลิเคชันด้านข้างนี้ได้เลย